สวัสดีค่ะ ทักทายกันในเช้าวันพฤหัสบดีที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะคะ กับดิฉันแอนลัคนาทาง Facebook Live ของเพจ Life Architecture Coach ชีวิตออกแบบได้ค่ะ คุณผู้ชมคะ เวลาเราพูดถึง Life Architecture หลาย ๆ ท่านก็จะนึกถึงสิ่งที่เรียกว่าเกมเข็มทิศอาชีพ หรือ Career Compass Box Set ค่ะ และเวลาพูดถึงเกมเข็มทิศอาชีพ หลาย ๆ ท่านนึกถึงอะไรก็จะต้องนึกถึงการค้นพบคุณค่านะคะของสิ่งที่เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตในการทำงานทุกๆวัน พูดง่ายๆก็คือว่าเราค้นพบสิ่งที่เป็นคำตอบว่าเราตื่นเช้ามาในแต่ละวันไปทำงานนั้นเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรนะคะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่ได้เนี่ยมั่นใจเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะรู้สึกฟินแล้วก็อินไปกับสิ่งที่ได้ค้นพบจากประสบการณ์การเล่นเกมเข็มทิศอาชีพค่ะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือการเห็นความเป็นไปได้ในการนำเอาศักยภาพที่เราแต่ละคนมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในตัวนั้นเนี่ยไปสร้างความสำเร็จบนเส้นทางอาชีพค่ะ ดังสมการความสำเร็จนะคะของ Life Architecture ซึ่งเรายึดถือมาโดยตลอดค่ะ ซึ่งถ้าทุกท่านสงสัยว่าสมการความสำเร็จคืออะไร เดี๋ยววันนี้นะคะ โค้ชเก๋ปิยนุชบุญมา โค้ชกลยุทธ์ชีวิตและธุรกิจเพื่อการเติบโตอย่างก้าวกระโดดผู้สร้างสรรค์ Career Compass Box Set จะมาเล่าให้เราฟังแบบเต็มๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชเก๋
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอน แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ตะกี้คุณแอนพูดถึงสมการความสำเร็จนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมหลักสูตร หรือว่าแม้กระทั่งตัว Career Compass Box Set เองเนี่ยนะคะ ทุกอันเนี่ยคือแตกยอดออกมาจากสมการความสำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะมาเล่านะคะให้กับทุกๆคนที่อาจจะเคยได้ยินแต่ยังไม่ทราบว่าสิ่งนี้คืออะไรเนี่ย สมการความสำเร็จของเรานะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ performance เท่ากับ potential ลบ interference ตลอดเวลาร่วม 10 ปีนะคะ ที่อยู่บนเส้นทางอาชีพโค้ชก็บอกว่าแค่ช่วยคนแก้สมการชีวิตของตัวเองนะคะ สิ่งที่อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ถ้าหากว่าพูดถึงในบริบทของคนทำงานนะคะ หรือว่าในแง่ขององค์กรเนี่ยก็คือ performance แต่ถ้าเกิดเราจะมองเป็นภาพใหญ่กว่านั้นนะ เราอาจจะบอก performance เนี้ยมันไม่ใช่ผลงานก็ยังได้เนาะ มันเป็นความสำเร็จ มันเป็นความสุข มันเป็นการเติมเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันไหนเนี่ยฝั่งขวาของมันนะคะ ก็คือสิ่งที่จะทำให้ฝั่งซ้ายเนี่ยมีผลลัพธ์นะที่มากหรือน้อยตามกัน คุณแอนคงเห็นนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ฝั่งซ้ายเพิ่มขึ้น เราต้องทำยังไงคะ
ถ้าอยากให้ฝั่งซ้ายเพิ่มขึ้นเราก็ต้องเพิ่มศักยภาพของเราให้เพิ่มมากๆขึ้นในขณะเดียวกันเหมือนเราต้องลดอะไรบางอย่างลงใช่ไหมคะโค้ชเก๋
ใช่ มันก็สมการเส้นตรงนะคะ ก็คือ เราต้องเพิ่มตัวที่เป็น potential หรือตัวบวกนะคะ แล้วก็ลดฝั่งลบก็คือตัวที่เป็น interference ซึ่งแนวคิดนี้มันเรียบง่ายนะคะ แล้วก็เป็นที่มาที่ทำให้สร้างสรรค์โปรแกรมพัฒนาตนเอง หรือว่าโปรแกรมพัฒนาโค้ชเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาจากแนวคิดที่เรียบง่ายนี้นะคะ ถ้าถามว่า Career Compass เกี่ยวข้องกับตัวไหน ต้องบอกว่าหลักๆเลย Career Compass คือ part ของ passion กับ goal หรือว่า purpose ของเรานั่นเอง เป็นเกมที่เล่นไม่ใช่เพื่อความสนุก แต่เล่นเพื่อค้นพบและเข้าใจตัวเอง ในสิ่งที่สำคัญ แล้วก็มีความหมายกับเรามากที่สุด เห็นเป้าหมายทางอาชีพตัวเอง มันชัดเจนขึ้นว่าตกลงเราทำงานไปเพื่ออะไรกันแน่ นอกจากนี้ก็ยังสามารถมองเห็นเส้นทางหรือ direction นะคะที่จะไปถึงได้นะ
เห็นภาพขึ้นเยอะเลยค่ะโค้ชเก๋ทำให้นึกถึงแผนที่ในเกม Career Compass ที่พาเราไปสู่ยอดเขาเลยค่ะ
การเดินทางที่ยาวไกลมากคือเส้นทางอาชีพของเรา บางคนอาจจะเหลือ 10 ปี บางคนบอกไม่ ฉันเพิ่งเริ่มเหลืออีก 40 ปีนะคะ หรือถ้าพูดจริงตอนนี้พวกเราทุกคนน่ะอายุยืนมากขึ้น ชีวิตมันไม่ได้จบแค่ตอนที่เราเกษียณ แต่ว่าชีวิตหลังเกษียณตอนนี้มันยาวขึ้นเยอะนะ เราก็ควรที่จะมีเข็มทิศอาชีพเพื่อที่จะนำทางตัวเรา ทีนี้ใครที่สนใจนะคะมีข้อมูลของตัว Career Compass อะค่ะนะสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่แนะนำตัวเกม ตัวเวิร์กช็อปหรือว่าประสบการณ์ของคนที่เขามาทำเพราะว่าไม่ว่าโค้ชเก๋กับคุณแอนจะเล่ายังไงเนี่ย มันก็เล่าไม่หมด แต่ละคนที่ได้ค้นพบมันมีสิ่งดีๆอยู่ในนั้นมากมาย ทีนี้หลายคนที่เห็นแบนเนอร์ของสัปดาห์นี้คงสงสัยแล้ว มันมีอีกกิจกรรมหนึ่งโผล่ขึ้นมานะคะ ก็คือ Sense of Purpose เอากลับมาเรียกว่ามา refresh แล้วก็มาผนึกกำลังกับตัว Career Compass เพราะว่าจริงๆแล้ว ultimate goal ของทั้งสองเรื่องนี้มันคือเรื่องเดียวกันเลย ใครที่มี Career Compass หรือค้นพบ Career Compass ของตัวเองแล้ว นะเมื่อมาเดินทางต่อด้วยกิจกรรมของ Sense of Purpose นะคะ มันจะได้เสริมพลัง enhance power ของ your Career Compass นะคะ คือว่าช่วยเสริมให้พลังของ Career Compass เนี่ยมันมีการเชื่อมโยงกับองค์ประกอบอื่นๆที่อยู่ภายในตัวเรามากขึ้นนะนอกจากนี้นะคะใน Trance นั้นก็จะมีการทำให้ตัวตนแห่งอนาคตที่ดีที่สุดได้เห็นอีกหลาย element นะที่เชื่อมโยงไปจาก Best Future Self ถ้าถามว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรมันดียังไงเนี่ยขอมาพูดถึงตัวเรื่องของจิตใจที่นะใน Life Architecture เราพูดประจำนะว่าเรามีจิตรู้สำนึก จิตใต้สำนึกเรามีจิตเหนือสำนึกนะคะ คือปกติเวลาที่เราลืมตาที่เราทำงานอะไรเนี่ยค่ะคือมันเป็นพื้นที่ของจิตรู้สำนึก ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ถึง 10% ของศักยภาพตัวเราศักยภาพตัวเราเกิน 90% อ่ะมันซ่อนอยู่นะคะในจิตใต้สำนึกกับจิตเหนือสำนึกแต่การที่เราจะเข้าไปในพื้นที่ที่ไปสื่อสารหรือไป unlock ศักยภาพพวกนี้ได้นะคะมันก็ต้องเข้าไปในพื้นที่ที่จิตของส่วนนี้เขาตื่นอยู่อะนะคะซึ่งพื้นที่ที่เขาตื่นอยู่ก็คือต้องเข้าไปในช่วงคลื่นสมองที่เป็นอัลฟาขึ้นไป ซึ่งวิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะเข้าไปในพวกนี้ก็คือเข้า trance ที่ออกแบบให้มันไปกระตุ้นแล้วก็ไปปลดล็อกหลาย ๆ เรื่อง หรือว่าไปทำให้คุณได้ insight เกี่ยวกับตัวเองนะที่อยู่ในระดับลึกเนี่ยค่ะ คนที่เข้าไปเดินทางในนั้นนะคะมันก็เลยจะเหมือนเข้าไปในเขาเรียกว่า inner wonderland ของตัวเอง แล้วก็ได้เกิดการ connect the dot ข้างในนะคะแล้วออกมาเนี่ยมันก็จะได้ทั้ง energy ที่ดีขึ้น ได้ทั้งความชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะได้คำตอบ หรือได้ guidance บางอย่างที่เราไม่เคยได้มาก่อน เพราะมัน trance ที่ออกแบบให้ยาวกว่าปกติ เรียกว่าเข้าไปอยู่ในนั้นกันเป็นหนังหนึ่งเรื่องอะค่ะ เหมือนเราเข้าไปเดินทางในหนังที่เราเป็นคนเล่นเอง
โอเคค่ะสะดุดหูมากคำว่า inner wonderland เมื่อสักครู่นี้ค่ะ <laughs> อยากจะรู้ว่า inner wonderland เป็นยังไงก็ต้องลองเข้าต้องไปเข้า trance ที่ดูแต่สะดุดหูมากเลยค่ะโค้ชเก๋แสดงว่ามันมีอะไรสนุกสนุกอยู่ใน trance นี้ด้วยหรือเปล่าคะหรือว่ามันเป็นแนวผ่อนคลายเป็นยังไงคะโค้ชเก๋
ค่ะ คือมันผ่อนคลายแต่ว่ามันก็จะมีความนี่แหละค่ะ Wonderland ก็คือทุกคนจะไป collect ของ ถ้าเป็นเด็กๆเขาจะคุ้นเคยนะเวลาเขาเล่นเกมแล้วเขามีเก็บไอ้พวกของ หรือว่าเข้าไปใน quest อะไรกันเนี่ยค่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่อะอาจจะไม่คุ้น แต่ว่าตัว trance อันนี้มันเหมือนเราเข้าไปในเกม แต่ไม่ได้เข้าไปด้วย digital platform เราเข้าไปด้วย imagination ของเราเอง ซึ่งมันแปลกนะคะ จิตใจเราจริงเขามีคำตอบให้เราหมดแหละ แต่เราอะไม่เข้าใจเอง เวลาเราไปทำแบบนี้มันจะเกิดการค้นพบคำตอบ ซึ่งเกิดจากกิจกรรมที่มันกระตุ้นให้เราเจอ ถ้าจะเป็นเกมเขาเรียกว่ามีฐานน่ะ มีฐานของเกมที่ให้เข้าไปเยอะ แต่แต่ละคนอาจจะเจอของวิเศษของตัวเองเนี่ยจากด่านที่ไม่เหมือนกัน
แต่แน่นอนว่าก่อนจะเข้าไปสู่โลกแห่ง Inner Wonderland เนี่ยพกเข็มทิศส่วนตัวเข้าไปด้วยเป็นเข็มทิศที่ได้จาก Career Compass Box Set นั่นเอง
ก็คือเมื่อเรามีเข็มทิศเนี่ยเราจะยิ่งได้ความชัดเจนมากขึ้น ก็ตามชื่อค่ะ sense of purpose เนาะ purpose ของเรามัน reflect ออกมาให้เราเห็นชัดขึ้น ซึ่ง purpose ของเราก็อยู่ในตัวเรา แต่เราแปลกไหมเราไม่หาไม่เจอนะคะ แต่การเดินทางอันนี้มันจะ reflect purpose นั้นขึ้นมา แล้วก็เราก็ต้องเอาออกมาทำงานกันต่อนะคะ คือพอออกจาก trance แต่ละคนเก็บอะไรได้มาเนี่ย ก็จะมีเวิร์กช็อปให้เราเหมือนกับถอดรหัสว่าไอ้สิ่งที่เราเก็บมาเมื่อเอามาร้อยเรียงแล้วเนี่ยมันแปลว่าอะไร ซึ่งเราคือคนที่รู้ดีที่สุดว่าสิ่งเหล่านี้มันแปลว่าอะไร
แสดงว่า Sense of Purpose เนี่ยได้ทำต่อจากเกมเข็มทิศอาชีพปุ๊บเหมือนเรา up level อันนี้ให้มันแข็งแกร่งเสริมพลังขึ้นเพราะเรามี Purpose ที่ชัดเจนแล้วแอนเข้าใจถูกต้องไหมคะโค้ชเก๋
ค่ะ คือบางคน Career Compass เนี่ยก็ลงไป Purpose แล้วนะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะยังมาเข้าอันนี้มันก็น่าจะยิ่งกระเทาะลงไปมากขึ้น ใครที่สนใจแล้วก็มี Career Compass ของตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ ก็สมัครเข้าร่วมได้ เพราะว่าจริงๆเราจัดเพื่อให้คนที่เป็นผู้รับการโค้ชรวมทั้งคนที่เคยมาเข้าเวิร์กช็อป Career Compass สามารถที่จะสมัครเข้าร่วมได้ น่าจะเป็น trance ที่ ดีมากๆ คนเตรียมก็ตั้งใจเตรียมเต็มที่ค่ะ
ตั้งตารอคอยที่จะได้เข้า trance นี้เลยค่ะโค้ชเก๋ เพราะอยากจะเข้าทานที่มีชื่อว่า
ค่ะ
Inner Wonderland นี่แหละค่ะ ทีนี้ถ้าตั้งตารอนี่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
<laughs> วันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคมก็เวลาทุ่มหนึ่งถึงประมาณ สองทุ่มครึ่งนะ เบามากจริงๆแล้วเบาๆแบบมาเติมพลังนะสำหรับคนที่อาจจะเคยมาเข้าเวิร์กช็อปนานแล้วอะไรเงี้ยก็มาเติมพลังนะคะ คนที่ถึงแม้จะเพิ่งโค้ชไปนะคะ หรือว่าเพิ่งเจอ Career Compass แล้วอยากจะเห็นอะไรที่เยอะขึ้นเพื่อมันจะได้ความชัดเจนก็มาได้นะคะ มันจะเป็นเรื่องประสบการณ์เฉพาะตัว มันจะออกแนวแบบ guidance เฉพาะตัว ซึ่งอาจจะมากกว่าการเสี่ยงทาย คือการเสี่ยงทายเราได้การ์ดใบเดียว แต่อันเนี้ยเราจะเหมือนขยายขึ้นก็คือถ้ามองไปก็เหมือนได้การ์ดหลายใบก็ได้นะคะ หรือแบบนอกจากการ์ดแล้วแบบได้ guidance ที่มาในรูปแบบของประสบการณ์ข้างใน
ท่านที่มีสิทธิ์เข้าร่วมแน่นอนคือท่านที่ 1 ผ่านประสบการณ์เข้าร่วม Career Compass Workshop 2 ท่านที่ผ่านการโค้ชด้วยเกมเข็มทิศอาชีพ แต่อาจจะมีกลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ยังไม่ได้ผ่านทั้ง 2 กลุ่มแรกนี้เลยอ่ะแต่อยากเข้าร่วมนี้ได้โค้ชเก๋แนะนำเส้นทางนิดนึงค่ะ
คุณก็มาเข้า Career Compass Workshop รอบที่กำลังจะจัด ซึ่งจะเป็นวันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคม เข้าวันนี้เสร็จไปฟินอยู่ 2 วันเสร็จแล้วก็มาตามด้วยร้านโทนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ฟินที่สุดก็ได้ เพราะว่าคุณเพิ่งได้ experience จาก Career Compass Workshop ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนที่มาก็ประทับใจ แล้วก็ได้ค้นพบสิ่งที่สำคัญ นอกจากสำคัญแล้วมันมีความหมายกับตัวเรา ถึงขนาดที่บางคนเรียกว่าเหมือนเป็นเวิร์กช็อปที่มาตามหาความสุขแล้วก็ความสำเร็จมันมาทั้งคู่เลยให้กับชีวิตการทำงานของเราอะค่ะ
อย่าลืมนะคะ กิจกรรมดีๆ Sense of Purpose นะคะ เป็น Special และก็ Exclusive สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ Career Compass ด้วยกันหมดทุกท่านเลยค่ะ แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมนี้และกิจกรรมอื่นๆนะคะ ได้ทาง Facebook Fanpage Life Architecture Coach ชีวิตออกแบบได้ และถ้าสนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ สามารถสมัครเข้าร่วมได้ทาง Line OA @lifearchitecture พบ Life Talk กับโค้ชเก๋และแอนได้ในโอกาสถัดไปนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะทุกท่าน สำหรับวันนี้โค้ชเก๋และแอนลัคนาคมไคลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ